ชาร้อนๆจ้ะลูก
ครับ
นั่นลูกกำลังดูรูปภาพปราสาทราชวังที่ไหนอะลูก
ผมกำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรัฐเวียงฟ้าครับ ก่อนที่นานคำจะปฏิวัติ
คนเราเนี่ยนะ โลกไม่มีที่สิ้นสุด เออ อาการของคุณอานนท์เป็นยังไงบ้างอะลูก
เขาให้กินยานอนหลับไปแล้วป่านนี้คงหลับไปแล้วล่ะครับ
แม่ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าคุณอานนท์เขาจะคิดสั้นแบบนั้นอะ
เขาคงเครียดนะครับ น่าสงสารนะครับ แม่ครับ ผมจะหาทางช่วยพิมพ์สาย
แกจะช่วยเขายังไง จำนวนเงินมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะลูก แม่รู้นะว่าแสนคำเป็นคนดีแต่ว่าฐานะของเราเทียบกับเขาไม่ได้เลยอะ เว้นแต่ว่า
อะไรเหรอครับแม่
แม่เคยรู้มาว่า ลูกชายของท่านห่มเมืองเนี่ย ท่านได้หายไปในระหว่างที่เดินทางข้ามแม่น้ำ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็คงรุ่นราวคราวเดียวกับลูกนั่นแหละ
บางที ผมอาจจะเป็นทายาทอีกคนหนึ่งของเจ้าห่มเมืองก็ได้
เป็นไปได้นะลูก เพราะว่าลูกเนี่ยมาจากรัฐเวียงฟ้า ไม่มีใครรู้ว่าลูกมาจากไหนพ่อแม่ที่แท้จริงของลูกเป็นใคร และถ้าลูกเป็นทายาทของเจ้าห่มเมืองจริงๆทรัพย์สมบัติที่เหลือทั้งหมดของเจ้าห่มเมืองก็จะตกเป็นของลูก
จริงสิครับ บางที แคนทองคำอาจจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สมบัติของเจ้าห่มเมืองก็ได้ พวกนั้นถึงได้ทุ่มเงินประมูลมากกันขนาดนี้
แคนทองคำอะไรอ่ะลูก
เออ ไว้ผมจะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับแม่ ตอนนี้ผมขอโทรหาเพื่อนก่อน
งั้นเดี๋ยวแม่ไปนอนก่อนนะแม่ง่วงละ
ครับ